เราก็มา อยู่กับทีมงานเสี่ยสุนนะครับผม ครับสวัสดีครับโอ้ดู ฝนครับ ฝนก็ทำท่าจะตก ตอนที่แมคโครไม่ออกงานนี่ ไม่ตกหรอก พอแมคโครออกงาน ก็ มาแล้ว วันนี้เราจะ ขึ้นไปกะสาวจอยนะ ขึ้นไปนั่งรถกับสาวจอย ถามความสุขดิบสาวจอย โอ้ ลอกหน้าดินครับ ลอกหน้าดินเลย เสียสุนลอกหน้าดินขายเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ขึ้นไปถามความสุขดิบของสาวจอย ครับสวัสดีครับอุ้ยมีแต่น้ำเลยรถนี้
โอ้ รถคันนี้ขนเสบียงค่ะ
เดี๋ยวขึ้นนั่งกับสาวจอยนานๆเจอกันไม่ค่อยได้เจอกันเลย
ลมอะไรพัดมานี่
ฮะ
ลมอะไรพัดมานี่
อุ้ย ไปหลายที่วันนี้
ไปไหนมา
ไปส่งเสียเขาอยู่พระพาชัยแล้วก็
ใคร
เสียตินนะ
ออสเตรเลีย
ใช่
ไปเที่ยวบอก
ไปยกเหล็ก
อืม
ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
ได้6 เที่ยวเที่ยวที่7
ยังเหมือนเดิมเนาะ
แอบกินหมู
<laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสบายดี
สบาย
สบายดี
สบายดี รีสอร์ท
<laughs> แล้ว อยู่เนี่ยมีงานเยอะ ถ้าขยันไม่ถ้าขยันนะ
เรื่อยๆใช่
อย่างทอทงถ้างั้นก็ไปนั่งเล่นกับรถส้วม
ไปรถส้วมไปรถส้วม2 วันแล้วก็มานี่
ใช่ รถส้วมก็เราตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมพอไปเดี๋ยวก็สนุกแหละ
ใช่
สนุกเอง
ไปนุกก็ไปหนู
เป็นไงบ้างแม่มอส ผ่านไหม
เขาก็ไป
ฮะ
ตามที่เท่าแก่เห็น
<laughs> ถ้าไม่ผ่านจะปลดกลางอากาศ
หมดไปนะ
ฮะ
หมดแล้วไม่มีงานทำ
มอสก็ไม่มีงานนะหมดงาน
<laughs> ไปเรื่อย
คนฟ้องเยอะเลย
ใคร
มอสอ่ะ
มอสนะ
ใช่
ฟ้องอ่ะ
ฟ้องโอ้ยเอารถไปเดี๋ยวพังรถหมดหรอก <laughs> เราก็เลยบอกโอ้ย
รถวิ่งงานเนาะ
ก็รถวิ่งงานรถขนดินมันก็พังมันก็เสียเป็นเรื่องปกติอย่าไป ซีเรียสอย่าไปเครียดอะไรกับมันมากมาย
ต้องมีชำรุดบ้างแหละรถ
ใช่ มันก็ต้องซ่อมต้องทำไป
เครื่องจักรยังมีชำรุดเนาะ
เอาวันนี้ผมก็ตามใจ FC นะครับผมมาสัมภาษณ์สาวจอยให้แล้วนะครับ
มาสัมผัสตอนไม่ค่อยสบาย
เอ้าไม่ก็โอ้ยตายโควิดไหมนี่โอ
อุ้ย้
ย
หนึ่งขีดอยู่หนึ่งขีด
โอ้ยมาขึ้นเราขึ้นรถผิดแล้วนี่ตายเลยแบบนี้ ตายเลย สาวจอยไม่สบายเป็น
แล้วหนูจะเอาไปแพร่ลูกแล้ว
อ่ะ
อาจจะเอาไปติดไอ้น้องเนทแล้ว
จะไป ไม่สบายเราไปติดทำไม
มาไปพอชิวๆนะรถส้วม
โอ้ยมันจะไปเป็นอะไรมันไม่เหมือนแต่ก่อนทุกวันนี้ดูดก็มีแต่น้ำ
ตามภาษาเรา
ก็ไปถึงก็เอาสายไปจิ้มแล้วก็เดิน
มีแต่น้ำ ไปลากสาย จุ่มอย่างเดียว
<laughs> จุ่มแค่นั้นเลยไม่ต้องทำอะไรมันเลย ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะได้สูบแต่ละครั้ง ทุกวันนี้ ยก เห็นไหมเขาดูดแค่เอาสายไปทิ้งไว้แค่นั้นเอง
ไปท่องเที่ยว
<laughs> ได้ไปกับเขาไหมเมื่อวาน
ไป
ไปกับททงอ่ะ
ใช่
ได้หลายเจ้า
ไปลากสาย
ได้หลายเจ้าอยู่
อัน16ไหม
16 เจ้าโอ้16 เจ้านี่รวมเป็นเงินโอ้ได้เงินเข้าบ้านไม่ต่ำกว่า 2,000 นะเสียศูนย์เนาะ
2,000 กว่าเลยค่ะ
นั่นแหละ 2,000 เอ้ย นี่
น่าเสียวน่าเสียว
เมื่อวานไปกับรถดูดซ่วมก็บอกว่าไปช่วยดึงสายทอทงวันนี้ก็มาขับรถดำพอรถดำออกปุ๊บฟ้ามืดตามัวมาเลย
ใช่
แปลกแปลกไหม
แบกเลย
รถดำออกปุ๊บฟ้ามาเลยใช่ไหมไอตอนหยุด3 วันนี่
เดด
เดด <laughs> เดด
งงกับใจ งงกับเดด
นั่นเนี่ย
ท้องฟ้ายังเปลี่ยนสี ใจเย็นใจเย็นอย่ากระโดด
อันนี้ก็ทอทงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว ไปนั่งกับทอทงมั่งคอยดูจะคุยอะไรมั่ง
เด็กชายเงียบสงัด
<laughs> เอาผมถามให้แล้วนะครับ สาวจอยความมีความสุขดี ทำงานกับเสี่ยสุนก็อยู่ได้
นะ จะเป็นอะไร
นั่นแหละอยู่ได้ครับ
สบาย
สบายดี ไม่ต้องเป็นห่วง
อยู่กับเสี่ยสุนไม่ได้จะอยู่กับใครได้
ใช่ เนี่ย เหมือนที่เขาว่า มีรถให้ขับแต่ไม่รู้จักรักษา
อืม
มันก็ไม่มีงานทำ ใช่ไหม นี่ ตรงนี้ตกลงกี่เที่ยวแน่นอนเนี่ย
อืม
กี่เที่ยวเนี่ย
น่าจะเรื่อยๆนะ
เรื่อยๆฮะ ไม่กำหนดไม่จำกัดป่ะ
ยังไม่เห็นเขากำหนดเลย
ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ สบายเลยเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆทางก็ไม่มียุบแล้ว หรือว่าวิ่งข้างล่าง
วิ่งข้างล่าง
วิ่งข้างล่างนี่ป่ะ
วิ่งข้างล่างรถเปล่าข้างบนค่ะ
อ๋อ
ก็มียุบอยู่นะ
ดินแถวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงดินแข็งเสี่ยสุนได้มาไหม
นั่นไง
เมื่อวานเนี่ยโอ้โห
ขับรถไถอยู่
เมาจัดเลย ล่อไอ เกือบเกินครึ่งอ่ะสองคนอ่ะ
อะไร
ไอหง
แสงแสงอ๋อ
แสงหรือหงนี่หง
แสงสูง
โอ้สองคนเลยดีใจได้รถ S700 มา ล่อกันสองคนเลย โอ้ เราไม่ใช่พูดงั้นนะพูดป่านะ
อืม
ไอ้อยู่กับป่ามันตั้งห่วง <laughs> โอ้ แปลว่า ตรงนี้เทจนเต็มนะครับ ไม่ต้องคิดถึงแล้วนะครับเนี่ยดูเต็มๆเลยผมขึ้นมาถามแล้ว มีแต่คนคิดถึงสาวจอยคิดถึงน้องจอย
ใคร ใครคิดถึง
โอ้ย FC คิดถึง FC ป่ะ
หนูไม่น่าคิดถึงหรอก
วันนี้เอาหน้าสดไปว่าน้องจอยไม่ได้เอาเครื่องสำอางมา
เอาน้ำ เอาน้ำศพไป
เอาหน้าสดหน้าสด
หน้าศพ โอ้ เร็วจะดับ
ไอ้มอดอะ
แป๊บเดียวเองอะ
เฟืองเร็วเฟืองเร็ว เดี๋ยวเราลงจากรถกันครับ โอ้ <laughs> ครับ สบายเด้ ทำบาปเท่าแก่แท้น่ะนะ โอ้ <laughs> โอ้ ให้ลูกน้องมาครับ ให้ลูกน้อง
จะเอาไอ้เรามา
เจ้าไอ้เราอะไรมีแต่คนดึงตัวนี่
เดี๋ยวจะเอาเรามา
<laughs> โอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม